สวัสดีครับวันนี้ร้านจอมฟิชชิ่งครับ วันนี้ทางร้านจะมาเสนอสินค้าอีกหนึ่งรายการครับ วันนี้จะมาเสนอคันเบ็ดครับเป็นคันตีเหยื่อปลอมครับเป็นคัน bait ครับจากค่าย BBO ครับ ครับเป็นคัน AIRGEAR ครับ AIRGEAR Titanium XT ครับนี่ครับตัวนี้ครับ ครับเป็นคันรุ่นใหม่ครับ นี่ครับเป็นสีไทเทเนียมทั้งคันครับนี่ จากค่าย BBO ครับนี่ครับ นี่ครับ ดูกันชัดๆครับนี่ ครับ วงในไกด์ก็เป็นเซรามิกครับแล้วก็วงไกด์ จะเป็นสีไทเทเนียมครับนี่ครับ เนื้อ blank จะเป็นลาย emboss ทั้งคันครับนี่ครับ นี่ครับ คัน AIRGEAR Titanium ครับ XT นี่ครับ จะมีอยู่2ขนาดครับ 6.8 กับ 7.0 ฟุตครับ 6.8 weight อยู่ที่ 87 ครับแล้วก็ 7 ฟุต weight อยู่ที่ 12 25 ครับ นี่ครับ ด้ามจับเป็นด้ามยางครับ นี่ครับ นี่ เป็นคันเบสครับมีอยู่2ขนาดครับ6 ฟุต 8 กับ 7 ฟุตครับ ราคา 6 ฟุต 8 อยู่ที่ 1,400 บาทครับ ราคาส่งทั่วไทยอยู่ที่150 บาทครับแล้วก็ ราคา 7 ฟุตอยู่ที่ 1,600 บาทครับค่าส่งอยู่ที่150 บาทครับส่งได้ทั่วไทยครับ นี่ครับ นี่ครับ คัน AIRGEAR Titanium XT ครับ นี่เป็นคัน bait ครับตีเหยื่อปลอมครับนี่สีไทเทเนียมครับ สวยงามครับจากค่าย BBO ครับ เผื่อใครท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้ครับ ที่ร้านจอมฟิชชิ่งครับ ติดต่อทางเพจครับเพจร้านจอมฟิชชิ่งครับแล้วก็ ทางไลน์ครับ ไลน์ก็ 087-688-4619 ครับ เบอร์โทรก็อันเดียวกับไลน์ครับ 087-688-4619 ครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับขึ้นไว้ให้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ค่าส่ง150 บาทครับส่งได้ทั่วไทยครับนี่ จากค่าย BBO ครับ คัน AIRGEAR Titanium XT ครับ นี่ครับ สีไทเทเนียมทั้งคันครับ เนื้อแบงค์ลายแอคโคด ทั้งคันครับ นี่ครับ ครับยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาดูครับร้านจอมฟิชชิ่งครับ ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับเพจร้านจอมฟิชชิ่งครับ เดี๋ยวจะผมลิงก์ กดลิงก์ไว้ให้ครับใส่ลิงก์ไว้ให้ ข้างล่างคลิปครับ สำหรับนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ